สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้บริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านเล้าวิทยาคาร จะมารีวิวสินค้าค่ะ
ชิ้นแรกนะคะจะเป็นเข็มกลัดติดเสื้อชิ้นใหญ่ค่ะ แบบมีตุ้งติ้งนะคะ จะมีหลากหลายสีให้เลือกเลยนะคะ จะชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นเข็มกลัดติดเสื้อเหมือนกันค่ะ จะมีแบบผ้าฝ้ายและผ้าไหมนะคะ ผ้าฝ้ายนะคะมีหลากหลายสีเป็นชิ้นเล็ก ชิ้นละเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
ผ้าไหมนะคะ เป็นชิ้นเล็กเหมือนกันนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ มีหลายสีให้เลือกเลยนะคะ
ชิ้นต่อไปนะคะ เราจะมาดูทางนี้ค่ะ ทางนี้นะคะจะมีพวงกุญแจค่ะ พวงกุญแจนะคะจะเป็น ชิ้นละสามสิบห้าบาทค่ะ สามชิ้นหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีหลากหลายสีให้เลือกเหมือนกันค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นสายคล้องแมสนะคะ เส้นละ สามสิบห้าบาทค่ะ และเส้นนี้สี่สิบบาทนะคะ ถามว่าต่างกันตรงไหน ต่างกันที่วัตถุดิบว่า วัตถุนะคะก็คือเป็นทำจากมุกนะคะ มุกนี่เส้นละสามสิบห้าบาทนะคะ ดอกแก้วสี่ดอกค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ เส้นนี้แต่ราคาสี่สิบบาทค่ะ แพงกว่ากันนิดเดียวเองนะคะคุณลูกค้าขาเอ่อเป็น ลูกปัดไม้นะคะ หลากหลายสีมีดอกแก้วทั้งหมดสี่ดอกเหมือนกันค่ะ
ส่วนนี้นะคะนี่คือต่างหูนะคะ คู่ละสามสิบห้าบาทค่ะสามคู่ร้อยค่ะ มีหลายแบบหลายสีให้เลือกเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ
และชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นสร้อยคอค่ะสร้อยคอแบบไม่มีตุ้งติ้งนะคะ เส้นนี้นะคะ เส้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ แบบสวยงามมีหลายสีให้เลือกมากมายค่ะ และอีกชนิดหนึ่งนะคะจะเป็น แบบมีตุ้งติ้งนะคะ เส้นละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ มีหลากหลายสีเหมือนกัน และจะเป็นสายคล้องเอวนะคะ สายคล้องเอวเส้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ มีหลากหลายสีเหมือนกันค่ะ
นี่คือยางรัดผมนะคะ อันละสามสิบห้าบาทค่ะสามอันร้อยเหมือนกันนะคะ
ต่อไปนะคะชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นนี้นะคะ ราคาห้าสิบเก้าบาทค่ะ เป็นดอกใหญ่นะคะ ส่วน
อันนี้ดอกเล็กนะคะอันนี้ห้าสิบเก้าบาทเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะเราจะมาดูที่ด้านนี้กันค่ะด้านนี้นะคะจะมีหลากหลายอย่างให้ดูเลยนะคะชชิ้นแรกนะคะจะเป็นที่เสียบผมนะคะเอาไว้เสียบผมเนาะมีหลากหลายสีชิ้นละห้าสิบเก้าบาทค่ะและกิ๊บนะคะ กิ๊บ ชิ้นเล็กนะคะจะเป็นชิ้นละห้าสิบเก้า ชิ้นละสามสิบห้าบาทค่ะขออภัยที่พูดผิดนะคะ
อันนี้คือ สายรัดข้อมือนะคะอันละสามสิบห้าบาทสามอันร้อยนะคะมีหลายแบบหลายสีเลยนะคะ
ชิ้นต่อไปนะคะเราจะมาดูกิฟต์ค่ะกิฟต์ตัวนี้นะคะจะเป็นชิ้นใหญ่ค่ะชิ้นละห้าสิบเก้าบาทมีหลากหลายสีนะคะ และกิฟต์อีกชนิดหนึ่งนะคะจะเป็นกิฟต์เหมือนกันค่ะแต่เป็นกิฟต์ชิ้นเล็กนะคะชิ้นละสามสิบห้าบาทมีหลากหลายสีเหมือนกันค่ะ
ใส่แล้วสวยมากเลยนะคะ
แล้วก็อ้อลืมไปนะคะมีเรายังมีกระเป๋านะคะกระเป๋าใบนี้ใบละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะและยังมีใบใหญ่นะคะใบละสามร้อยห้าสิบบาทเลยค่ะ
นี่นะคะนี่คือหมวกนะคะ ใส่แบบนี้สวยมากเลยค่ะน่ารักไหมคะ อันนี้ใบละเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
อันนี้จะเป็นสายคล้องเอวเหมือนกันค่ะสายคล้องเอวแบบสายขาวนะคะสายตัวนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะและตัวนี้สายคล้องเอวเหมือนกันค่ะ